อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกัน
วันนี้ฉันต้องเอาบัญชีไปส่งให้สรรพากรที่จังหวัดด้วยนะคะ
พอดีฉันมีธุระในเมืองนะจะเข้าเมืองหน่อย ไปด้วยกันสิ
ถ้างั้นก็ดีเลยสิคะงั้นฉันฝากคุณเอาไปส่งด้วยก็แล้วกันนะ
ไปด้วยกันสิแม่คุณนี่ คือฉันมีธุระในเมืองนะนัดเพื่อนไว้ไม่ว่าง งานเธอเธอก็ทำเองสิ ฉันจะส่งเธอสรรพากรนะเสร็จแล้วกลับพร้อมกัน
พูดดีๆก็ได้นี่คะทำไมต้องตะโกนเสียงดังด้วยเรา
อ๋อจะไปกับนางอาริตานี่เองอะนึกหรือว่าแม่รู้ไม่ทัน
ไปได้แล้ว
ตายแล้วคุณลำพา คุณลำพาขาไหวไหมคะ ไม่ไหวแล้ว
แม่ แม่ครับ
เอ้ยมาที่มาช่วยฉันหน่อยพี่เอ้ยโอ๊ยโอ๊ย
แม่ครับ แม่ครับ
โอ๊ย
แม่ แม่ครับ
โอ๊ย
เป็นไรครับแม่
แม่เป็นไรไม่รู้หรอกเนี่ยพอยืนขึ้นอย่างนี้นะ บ้านมันหมุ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 นเนี่ย
เอา แม่ แม่ครับแม่ระวังแม่ครับ
แล้วแข้งขาแม่มันเป็นไรนะมันไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยอะ แล้วตาเนี่ยมันพร่าอย่างเงี้ยมองอะไรไม่ชัดเลยลูกเนี่ยหน้าลูกไม่ชัดเลยโอ้ย
แต่แล้ว
โอ้ย
คุณชินภัทรคะ อาการหนักขนาดนี้ถ้าจะไม่รอดแล้วนะคะ
โอ้ยเกินไป
ลิตาว่าดูท่าทางคุณภาทรมานมากเลยนะคะไหนๆเราจะเข้าเมืองแล้วพาคุณภาไปหาหมอเถอะค่ะ
ไม่ต้องยุ่ง ฉันป่วยอย่างเงี้ยจะพาฉันนั่งรถตลอนตลอนไปแล้วเผื่อฉันตายไปว่าไงเล่า เธอละไปทำงานเองก็แล้วกันปล่อยให้เราชินภัทรดูแลแม่ โอ๊ยโอ๊ยมันปวดจี๊ดปวดจี๊ดขึ้นมาเลยโอ๊ย
ผมว่าอาการแม่ไม่ค่อยดีนะครับผมว่าแม่ไปหาหมอดีกว่าครับ
แม่ไม่ไปเราไม่ต้องมาบังคับแม่หรอก ให้ลูกจ้างมาไปทำงานเองสิแล้วชินภัทรเนี่ยอยู่ดูแลแม่ที่บ้านนี่ โอ้ยหัว จริงๆโอ้ยหัว
แผ่นดินไหวแล้ว
โอเคครับแม่ครับโอเคครับแม่ครับโอเคครับ โอเคครับแม่ อาริตาเดี๋ยวเธอนั่งสองแถวไปเองก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
โอ้ย โอ้ยมันขึ้นมาอีกแล้วเหรอคะ
มันอีกแล้ว
โอ้ยจี๊ดอย่างเงี้ยโอ้มันจี๊ดเลยเหรอคะโอ้
อ้าว สวัสดีครับ ผมปานธง
คุณนั่นเอง
พูดแบบนี้ แสดงว่าคุณรู้เรื่องผมกับชินภัทรแล้วเหรอครับ
คุณอนันต์เล่าให้ฟังว่า คุณกับคุณชินภัทรนี่มีปัญหากันมากๆเลยอะค่ะ ถึงขนาด ไม่ให้คนของตัวเองเข้าไปในสวนยางของอีกฝั่งหนึ่ง จริงเหรอคะ
เรื่องมันยาวนะครับ ไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
แหมคุณลำพาค่ะคุณลำพาของวีนี่เก่งที่หนึ่งเลยค่ะหลอกคุณชินภัทรซะอยู่หมันเลยล่ะค่ะ
โธ่นางอลิตาจะมาเทียบกับฉันได้เหรอโอ้ยไม่ทันฉันเลย
จริงค่ะนี่บีเห็นด้วยค่ะนี่คุณนางอลิตานะคะเจ้าเล่ห์มารยาสาไทยนี่โอ้ยความมารยาสาไทยนี่ไม่ได้ครึ่งคุณลำพาของหวีเลยล่ะค่ะ
เทียบกันไม่ได้ ใช่แกพูดถูก เนี่ย แกว่าชื่อเล่กว่านางอลิตาเหรอ
ค่ะ โอ้โหคุณลำพาค่ะบีไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอกค่ะแหม แต่สุดยอดเลยค่ะยอมรับ
ใช่
คุยอะไรกันอยู่เหรอครับ
ไม่ได้คุยแม่ไม่ได้คุยอะไร
เหรอครับ ผมได้ยินเสียงหัวเราะร่วนดังถึงหลังบ้านนู่นเลยนะ <laughs> ท่าจะสนุกมากนะครับ
โหหาเรื่องสิคนไม่สบายจะคุยสนุกได้ไงล่ะ
ก็สนุกที่ทำให้ผมไปกับอริตาไม่ได้ครับแม่
โอ๊ย แม่ไม่สบายอย่างเงี้ยชินภัทรยังกล่าวหาแม่อีกเหรอฮะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยปวดหัวจี๊ดอีกแล้วโอ๊ยจี๊ดอีกแล้ว
ผมกับชินภัทรเนี่ย รักผู้หญิงคนเดียวกันครับ แต่ผมรักผู้หญิงคนนั้นมากกว่าชินภัทร และที่สำคัญเนี่ย เธอก็รักผมครับ
คุณชินภัทรเขาเสียคนรักให้คุณ เขาก็เลยแค้นคุณมากเลยใช่ไหมคะ
ผมได้แต่หัวใจสิริกัญญามา แต่ผมไม่ได้ตัวเธอหรอกครับ
คุณหมายความว่ายังไงล่ะคะ
จะพูดเลยครับ พูดถึงที่ไรเนี่ย ผมก็นึกเสียใจทุกที ที่ไม่สามารถช่วยเธอให้พ้นจากเงื้อมือคนชั่วได้ จนเธอต้องมีอันเป็นไป
มีอันเป็นไป เธอเป็นอะไรเหรอคะ ใครทำอะไรเธอคะ
คุณอย่ารู้เลยนะครับ เพราะถ้าคุณรู้มากกว่านี้เนี่ย คุณอาจจะมีอันตรายก็ได้
มีอันตราย ทำไมเรื่องคุณสิริกัญญาต้องทำให้ฉันอยู่ในอันตรายด้วย
ป่านนี้ทำไมยังไม่กลับอีกวะ
เชิญครับ
คุณปานธงคะ
ครับ
ในเมื่อคุณสิริกัญญาเขาเสียไปแล้ว ทำไมคุณกับคุณชินภัทรถึงไม่ไปปรับความเข้าใจกันล่ะคะ เสียแรงเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ
คุณริตาอย่าเดาเลยครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ย มันร้ายแรงเกินกว่าที่จะลืมได้ครับ
แล้วมันคืออะไรล่ะคะ
โทรหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คนที่คุณนริตาอยู่ด้วยเนี่ย มันเป็นคนมีปัญหานะสิครับ ผมไม่อยากพูดอะไรมากกว่านี้ เพราะถึงยังไงเนี่ย ผมก็ยังเห็นว่าชินภัทร ยังเป็นเพื่อนรักผมอยู่ครับ
โอ๊ต โอ๊ต
ครับ
โอ๊ตเว้ย
ครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ขอโทษครับเบรกไม่ค่อยดี
ตามรถมาเร็ว
เอาเจ้านายจะไปไหนครับ
อย่ามาถามได้ไหมไปเร็ว
โอ้ยถามก็ไม่ได้ โอ้ย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่ง
ไม่เป็นไรครับ
ไปนะคะ